นี่อยู่ อันนี้มีแต่แก๊งร้อยโลไอ้เหี้ย อันนี้แก๊งที่อยู่นี่แก๊งร้อยโลนะ รวมกันนี่หลายร้อยโลอ่ะ อายุรวมกันนี่ก็หลายร้อยปีอ่ะ
แต่หนูว่าสู้แก๊งรถเบนซ์ไม่ได้อาจารย์
โอ้โหเอาน่ารักแก๊งรถเบนซ์นะนะเขาได้ดีไปแล้ว
นี่ เขาลืมอาจารย์แล้วปะเนี่ย
ไม่ลืมหรอกอยากจะมาหาอยู่เหมือนกันแหละ
นี่แสดงว่าคุยกันนะเด็ก
ไอ้เหี้ย ว่าไป
ดูพี่บึ้มเลยสนใจ
อ๋อไอ้เหี้ยกูไปอะไรกับเฟสชิลวะเนี่ย มาเจ๊ ร่างผ่านผีนะมาเข้ามาใกล้นะ โอเคนะอันนี้ก็คือ โดนลมเพลลมพัดบ่อยโอเคจบ มา ใกล้นะปั๊บอ่ะไปหยอดตู้เลยแล้วแต่บ้านเลยจะ สาธุนะปู่นะเอาดอกไม้หมากพลูบุหรี่ไว้นี่ก่อน เวลาบทจะมาไม่มีใครมากินเลย อันนี้ไปตรงนี้นะ ฮะ อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรไปนี่นะแม่นะ เขียนไปเลยนะโอเคมาเปิดผมเปิดให้แล้วผมจะปิดให้เลย จะปิดไม่ให้เข้าล่างโอเคป่ะเข้ามาใกล้
ดีดีดีขอบคุณมาก กลัว ไปไหนกลัวมากเลยเห็นต้น
คือจะปิด คือจะปิดไม่ให้เข้าล่างเลยแต่ตอนนี้ผมจะเปิดก่อนว่ามันคืออะไรเข้าใจนะ
ค่ะ
เออนะ
คือไปไหนเห็นต้นไม้ใหญ่เลยกลัวรถ
เดี๋ยว ได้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 ไปไปจุดธูปนะบอกนะว่ามีอะไรให้มาคุยกับผมนะวันนี้จะปิดให้มันจะได้ไม่เข้าอีกตลอดไปเข้าใจป่ะ
ว่า ถ้ามีอะไรก็มาให้คุยกับอาจารย์
มาคุยกันเลยเจรจาว่าอยากได้อะไรให้ทำอะไรแล้วผมจะปิดให้ในวันนี้โอเคไหมอ่ะ อ่ะไปจุดธูปเลยนะ
แล้วไม่ต้องเรียกว่าอะไร
ก็อะไรก็ได้ที่อยู่กับหนูมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะหนูอยากจะรู้เหลือเกินนะหนูอยากจะปิดแล้วหนูไม่เอาแล้วให้นะจบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวผมปิดให้ ใครวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลอาจารย์เหรอคะ
เออว่าไง
เออคือว่าจะขอจองไอ้คทาวุธอะค่ะยังรับจองอยู่ไหมคะ
เออ จองได้มีอยู่นะ inbox เข้ามาเดี๋ยวผมไลฟ์สดเสร็จผมไม่ตอบโอเคไหม
ไม่ใช่คือว่าจะส่งเงินให้เลยอะค่ะ
ก็เออไงก็ inbox เข้ามาสิเดี๋ยวเดี๋ยวผม inbox เข้ามาทักเดี๋ยวไม่ไปเลขบัญชีไง
อ๋อได้แล้วค่ะอาจารย์จะมาถามดู
อ๋อส่งมาเลยส่งส่งมาได้ได้แล้วโอเค
ค่ะได้ของอาจารย์แล้วค่ะ
เออ
ค่ะได้ได้
รถใครวะนะ บอกรถมานัดเอาไปถอยรถหน่อย
อาจารย์เปิดต้องใช้แผ่นทองป่ะ
ฮะ
ต้องใช้แผ่นทองป่ะ
อะไรนะ
ต้องใช้แผ่นทองป่ะ
อันไหนแผ่นทองวะ
เปิดแล้วเปิดเนี่ยต้องใช้แผ่นทองป่ะ
ไม่ต้องหรอก เอาแล้วนะ
ค่ะอาจารย์คะ
มาใกล้นะ โอ้ย คาถากูอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูเหน็บหูก่อน จะหายแล้วนะแต่สวยมากนะ เล่มนี้ใครไม่จองรีบจองนะกระบองพันหนึ่งก็แป๊บเดียวไม่ถึงเดือนอันนี้กูสร้างสองพันเองนะครับน้อยกว่าไอ้มากกว่าพันหนึ่ง
แล้วอย่างไหนที่คุ้มครอง
ได้หมดเลย
ค่ะดี
อ่ะมาจะเรียกให้นะ
ค่ะ
เข้ามาใกล้อีกหน่อย หลับตานะอย่าฝืนรับจิตเป็นสมาธินะข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่อยู่นะที่แห่งนี้นะอะไรที่ติดตามมันมาตั้งแต่ไหนเกิดนะตั้งแต่เกิดเลยนะจนถึงปัจจุบันนี้จนอายุขนาดนี้นะออกมาคุยกันนะพวกกูจะปิดให้แล้วนะกูไม่ต้องการให้มันเห็นไม่ต้องการให้มันเป็นแล้วนะให้มันเป็นคนปกติทั่วไปนะอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจตุมหาราชิกายะขพันตาพัทธภูริโตเวสสาพุทธาพุทธังพุทโธทเวสวโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายสังตินะลงมาแล้วกันนะลงมานะลงมาคุยกันลงมาคุบารายบาเรงบาราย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 ลงมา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 เลยลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยอะไรลงมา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 คุยกันลงมาคุบาราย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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติ นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกันนี่นะลงมาเลยลงมาเลยลงมาจับล่างนี้นะลงมาลงมาคุยกับผมลงมาคุยกับผมนะลงมาคุยกันลงมาคุยกันมันเพราะอะไรนะทำไมพวกพูดผีวิญญาณถึงผ่านร่างนี้บ่อยนะกูจะปิดนะวันนี้นะณเวลานี้นะเดี๋ยวนี้นะลงมาลงมาลงมาคุยก่อนลงมาเจรจาก่อนอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติลงมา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 เออลงมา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 เลยลงมาเลยลงมาลงมาคุบารายลงมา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 เลยคุบารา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 ยลงมาลงมาเออลงมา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 คุยกันลงมาเออลงมาลงมาลงมาเป็นอะไรลงมาเออท่านเป็นใครคุบารายลงมาคุยกันคุบาราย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 ลงมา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 เออลงมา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 แล้วมาคุยกันนะลงมาลงมามาคุยกันไม่ทำร้ายนะเป็นใครเป็นอะไรทำไมถึงให้มันผ่านร่างบ่อยแท้ฮะเป็นอะไรที่อยู่กับตัวทำไมร่างนี้ถึงผ่านผีได้บ่อยมากนะกูบาระยะระยะบาระยะบาระอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตลงมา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 เลยลงมากูบาระลงมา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 เลยลงมาลงมาลงกูบาระลงมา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 เลยลงมาเลยลงมาเลยกูบาระลงมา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 เออลงมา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 กูบาระลงมาลงมาลงมา มาลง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 มากูบาระเยบากูบาระลงมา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 เออลงมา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 ออกไม้มือออกไม้มือออกปากมาออกมือมา เอากูบาระเยบากูบาระเยกูบาระกูบาระเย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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายกุบาระกุบาริกระยะบากระยะบากระบาริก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 บาริอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจาไปบอกแกดิเดี๋ยวรถก็เข้ามาอีกกุบาริกระยะบาริกระกุบาริกบาริสิบล้อกุบาริกระกุบาริกอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลเอาลงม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 าเออลงมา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 เออลงมาลงมาลงมาเลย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 กูบาระยะกูบาระลงมาลงมาลงมา ลงมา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 กูบาระยะเออลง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 มาลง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 มาให้เต็มๆนะลงมาจับร่างให้ได้นะลงมาจับร่างให้สุดๆเลยนะกูบาระยิงกูบาระยะบาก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 ระยะกูบาระยะบาระยะกูบาระยะ กูบาระยะบาระยะบากระยะเวสะภูสะนะกูบาระยะบาระยะบาสองกูจะปิดร่างวันนี้แล้วนะกูจะปิดแล้วนะกูจะไม่ผ่านแล้วนะรู้ป่ะ กูจะปิดแล้วนะเป็นไรคุยกันฮะ มายังไง อยู่มานานหรือยัง ฮะอะไรที่ลงมามาพูดมาบอกมากล่าวกันเร็วที่กูเรียกมาเนี่ยฮะ เป็นอะไรกับร่าง ใคร พูดมาเปิดปากออกมา พูดออกมาเลย พูดออกมานะเปิดปากนะเปิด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 นะกูบาระยเออเอาเอาเป็นใคร เป็นอะไรเอาพูดมา บอกมา พูดออกมามึงฮะ เป็นอะไรฮะ เออออกปากมาดิออกปากมาออกปากมาแล้วกูจะรู้ได้ยังไงล่ะฮะว่าคือใครฮะออกปากมาเลย ออกปากมา ออกปากมาเลย ออกปากมานะ ออกปากมาออกปากมาพูดออกมาออกปากมาพูดออกมานะ ออกปากมาพูดมาออกปากมาพูดออกมานะพูดออกมานะเปิดปากนะเปิดนะเออเพราะวันนี้กูจะปิดแล้ว นะอะไรที่เข้ามา เป็นใคร เป็นใคร เป็นใครที่ลงมาเนี่ยไม่ใช่มานั่งสั่นอย่างเดียวแล้วกูจะไปรู้ได้ยังไงฮะ เอาว่าออกมา เร็ว นามว่าอะไร ชื่ออะไร พูดออกมา วันนี้กูจะปิดร่างเขาแล้วไม่ให้ผ่านอีกแล้วเออ อะไรลงมา เป็นอะไร อะไรที่ลงมาเนี่ยอะไรอะไร อะไรที่กูเรียกแล้วลงมาเนี่ย อะไรที่กูเรียกแล้วเข้ามาเนี่ยอะไรที่กูเรียกแล้ว อยู่ออกมาเนี่ยฮะ ได้อยู่กับเขาไหม ได้อยู่ไหม เป็นสิ่งที่อยู่กับเขาติดตัวเขามาหรือเปล่าหรือไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ส่ายหัวออกมาแต่ถ้าใช่ก็พยักหน้า ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย พูดสิ ฮะกูบาริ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 ลงมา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 ให้เต็มเต็มนะลงมาลงมากูบาริลงมาลงมาลงมา ลงมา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  ลงมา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  ลงมาเต็มเลยกูบาริลงมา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 กูบาริการิกูบาริบาริลงมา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 ลงเออลงมาลงมาเลยลงมาเลยกูบาริกูบาริกูบาริเอาว่าไง เออเอา เอายังไงอะลงมาก็มาคุยกันดิเป็นใครวะ เออมึงฮือฮืออย่างนี้จะไปรู้ได้ยังไง พูด ลงมาผ่านร่างแล้วเนี่ย ฮะ เป็นอะไร เป็นใคร หืม ชื่ออะไรเอา อยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ หรืออยู่กับมัน เอาให้แน่ อยู่กับมันหรือเปล่าวันนี้กูจะปิดร่างแล้วเออกูจะคุยเฉยๆนั่นแหละว่า ยอมเรา จะได้ไม่ให้ใครผ่านร่างได้แล้วปิดนะ ปิดได้ไหม จะให้ปิดหรือเปล่าเพราะกูก็ไม่ให้ผ่านแล้วแหละ เออ เอายังไง เฮ้ยพูดสิมึงมาไม่คุยแล้วกูจะไปรู้ได้ยังไงอีหอหักไอ้กู อันนี้จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติเอามาพูดออกมานะเปิดออกมาเปิดออกมาพูดออกมานะพูดออกมานะออกไม้มาออกมือมาออกปากมาออกไม้ออกมือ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 ออกปากมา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 เลยออกปากมาออกปากมาเออเอา มาคุย อะไรที่ลงมา ฮะ อยู่กับมันมานานแล้วหรือยัง เอาให้แน่ หรือมึงอยู่แถวๆนี้วะ หืม คุยกัน แต่พูดไม่พูดพูดก็ตีนะมึงนี่ฮะเอากูเตรียมมีดแล้วเอายังไงแต่พูดกูตีเลยนะเอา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  ฮะฮะเอาอุบารยบารยารยบารยบารยบารยเวสะหุสะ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  เวสะหุสะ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 เวสะเอามาคุยกันนะทีเนี้ยกูเจาะแล้วเนี่ยเอาว่าไงใครพูดมายังไง ให้ถือมีดแล้วเนี่ยนะไม่งั้นเดี๋ยวนะจะสร้างความเจ็บปวดให้ไม่คุยกันอ่ะว่ามา อืม เฮ้ย ยังไง พวกกูจะปิดแล้ววันเนี้ย ปิดไหมหรือว่ามึงอยู่แถวไหนเนี่ยมึงเข้ามาเนี่ย มึงเข้ามาเนี่ยมึงอยู่กับเขาหรือยังไง ฮะ ที่เข้ามาในร่างเขาตอนนี้มึงอยู่กับเขามึงอยู่ตรงไหนกูถามแค่นี้ เออถ้ามึงถ้าไม่ใช่กูไล่ออกเลยนะ เอายังไงมึง มานั่งสั่นอยู่เงี้ยนะเวสะภุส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 ะยังไง เอายังไงฮะเวสะภุสะเวสะภุสะเอายังไง บริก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 บริเวสะภุสะเวสะภุสะเอายังไง บริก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 ูปิดแล้วนะอย่างนั้นนะกูบริกบริกบริกูบริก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  กูปิดนะ กูไม่เปิดแล้วนะ จะได้ไม่มีอะไรผ่านร่างมันได้ เข้าใจนะฮะมึงอยู่แถวนี้หรือเปล่า หรือมึงอยู่กับมันมานานแล้ว มึงอย่าให้อะไรเข้ามาในร่างมันได้รู้ป่ะ กูปิดแล้วฮะหาย ปิดแล้วนะมึง ปิดนะ มีอะไรเข้ามา ปิดนะ หลังจากนี้นะก็ขอปิดนะปิดทุกอย่างปิดทวารปิดต่างๆอย่าให้สัมภเวสีผีเร่ร่อนต่างๆนะดวงวิญญาณต่างๆเนี่ยนะเข้ามานะเข้ามาตั้งกายแกล้งกายได้นะอย่าเข้ามาสิงร่างนี้ได้นะเออนะไอสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆนะให้มันออกไปนะให้มันหลุดออกไปแล้วกันนะหลังจากนี้จะไม่มีอะไรนะเข้ามาได้นะ เข้ามาร่างนี้ได้นะไม่มีอะไรสามารถผ่านร่างนี้ได้นะ ใช้ชีวิตตามปกติสุขนะ ปิดทวารนะปิดทุกอย่างนะปิดนะปิดให้วิญญาณเข้านะปิดนะปิดนะ ปิดนะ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 เปิดกระบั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 ดปิดนะอุดอัดอุดอัดอัดนะอุดอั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 ดอุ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 ดนะ อุดอัดอิดอุดอัดอิดอุดอิดอัดอุดอิดอุดอิดอุดอุดอิดอิดอัดอัดอัดอุดอิดอุดอุดอิดอัดอิดอุดอิดอัดอุดอิดอุดอิดปิดอุดนะอุดนะอุดอุดต่างๆนะอุดต่างๆนะอย่าให้อะไรเข้าได้นะอุดนะอุดอิดอัดอิดอุดอุดอิดอิดอิดอุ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 ดนะอุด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 อิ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 ดอุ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 ด อะไรเข้าได้นะอิดอุดอัดอิดอุดอิดอุด อิดอุดอิดอัดอิดอุดอิดอุด ไม่อยากรู้หรอกปิดแล้วอุดแล้วเกลียดรำคาญ ลงมาแม่งก็ไม่พูดอีกฮะ ไอ้ปิดแล้วดีไหม จะได้ไม่ต้องผ่านละไปเดินผ่านตะเคียนนี่เข้าเปล่า
ค่ะ
<laughs>
ไปไหนกลัวต้องเดินถอยอะ
แอนไปเดินผ่านตะเคียนให้ดูดิไปดิเร็ว เดินดิก็บอกกูปิดให้แล้วก็ไม่เดินผ่านตะเคียนสิจบ อุดให้แล้วอ่ะ เดินไปเลย มึงหายแล้ว เอาคิวต่อไปไหม ครับผมมาเข้ามาเข้ามา